จะเว้าได้
เก เตตะมิดเกผ่อนผ่อนอะไรอื่นพอมาพี่น้องร้อยเจ้า <laughs> สิเฮ็ดหยังเขาบอกบ่ผัวเจ้าถ้าแม่ผัวเจ้าให้นอนพูดในนี้ห้องตอนนั้น เจ้าในห้องนอนตรงนี้ก็คอยอันนั้นแบบนั้น
ผูกแขนอยู่นี้
โด
เข้าไปดู
นี่ปลูกแขนอยู่นี่
เออ
นี่ปลูกแขนหัน
เออ
ผ่อนเมื่อไหร่ได้นอนจังหัน
นอนอยู่บนพัวเจ้า
แม่อึงดึงหันนอนแบบนี้
อืมนอนผู้ดึง
คอยเห็น เห็นแบบนี้
เออ
เจ้าได้สนอนอยู่ไสตอนน่ะ
เดี๋ยวนอนอยู่นี่
คอยแบบ คอยนี่เป็น
ผัวเจ้าน่ะนอนอยู่ห้องนี้แม่นบอก
เออ
แม่นเกตำเบ็ดนะน่า
แต่ทบิด
เตตำเบ็ดนะ
มาเดิกมาได้บะเนี่ย
ตอนดึกมาใจผัวคอยอยู่เนาะ
อ้าว
เพิ่นมีได้อยากได้อยู่บ่ไฟโซลาร์เซลล์
อยากได้อยู่บ่หรือว่าใส่ก็ได้แล้วว่าบ่
ฮะ เออเมาก็ได้อ้ายฮุบมาเล่นอยู่พี่อีกแหละอันนี้ก็ดีไผมากินเอ็มร้อยอะไรถิ่นยังใหญ่แถวนี้นะ
เอาก็ได้
นี่
หึ
ห้อยเลยบุญมีหัวห้อยเลย
หมหอยในคุบ่
เออ
อ้าตัวโจกหอยปะอย่าให้ลูกเล่นจังนั้นมันสิบาดมือมัน
บาทอะไรเลยมันคง
เออปากหอยมันคมนะ
ปาไปเบิ่งคันใด
หอยบาดมือลูกนะ
เย้ ก็ละก็ละก็ละ
ไปเบิ่งคันใดก็พักนั่งร้อยก่อนบ่ได้มาหลายมื้อ
สามสิกินเนาะอันเฮ็ดในได้กินวะ
ร้อยเสียได้กินเลย
อืม
ก่อยกินหอย
ต้มเอา
ต้มเอา
อ้าโตเล่นของกันหน่อยผู้เดียวสบายดีป้าลุงเนี่ยแหม่โอ้ยบ่เรียกเบิ่งฮอดป้าลุงสบายดีป้าลุงก็ดีเจ้าเสียหยังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นบ่หึหรือสิผัดหมี่หรือสิผัดอ่ามักกะโรนีผัดสปาเกตตี้ผัดสไปซี่เว้าไปอีหลาย
เบิ่งให้นั่ง ต้นมะม่วงต้นมะม่วงคือยังสั่งเก่าเนาะคือบ่ใหญ่มันหอนยามมันแตกบ่
มันบ่แม่นยามมันสัตว์หรือว่าบ่เกี่ยวกันบ่มันงำบ่เขาว่าผ้ามันงำบ่
มันบ่ถึกแดด
อืม
มันหกหัว
เปิดผ้านี่ออกบ่ให้มันนั่นน่ะบ่
โซลาร์เซลล์นางร้อยพี่น้องเอ้ยตายสละงางเลย
เออผู้รักผู้ใหญ่เด้อ FC นางร้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
โซลาร์เซลล์อันนางร้อยตายแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม โซลาร์เซลล์ตายบ่มีฟืนไฟ
บ่มีฟืนมีไฟระบาดนี่
อยู่แบบงมมืดอยู่จกกัน กลางคืนก็สิจกกันแบบมืดๆแม่นบ่นั่งไร
ดอก
โดยว่าซั่นเว้าหยังอะโดยไปเบิดเลย
บ่มี
งมมืดจกตากันอยู่ฮะโอ้เขาสิได้กินดีๆได้อนี่เนาะ
สิกินแบบนี้เลยสิได้กินเหละ
ก็โอ้ยผักบ่ได้หดน้ำอันนี้
บ่บ่ฮดก็ได้มันสุ่มอยู่
มันฉุกแล้ว
ฝนตก
งาน
บ่มักทะลีจ้ะนะปลูก
ตอนนั้นเลยค่อยหดนะ
มื้อเช้านี่บ่ได้หดแม่นบ่นี่
ยังเมื่อเช้านี้ค่อยไปขุดจีรอเลย
อ่ามื้อแลงแล้วก็หด
หด
ผักนี่หดยามมื้อแลงก็ได้ มันสุ่มมันยามมื้อเช้าพู้น
อันนั้น
มันผักกาด
อันนั้น หัวจังไข่โอ้นางผูกร้ายได้หัวจังไข่
โยของไว้กินเนาะไว้ตำกินได้สาเหตุในใด
คนมักกิน
เนาะนั่งลอย
ได้หลาย
ไปตำกิน
ไปตามกินกับเขาวเอาไผเอาสังกะสีมาเต็งไว้อยู่นี่อันนี้
อันนี้นะ
แม่น
หัวคอ
ไอ้บ้าอยู่ว่าออกไป
อันนี้นะ
อุ้ย
ไป
ข่อยนี่เป็นคนเอามาเต็งไว้โอ้ย
แม่น
ถามผัวจะกว่า ว่าแม่นเจ้าบ่เคยเอาสังกะสีมาเต็งไว้พุ่นพาดไว้อยู่พุ่นช่วงนั้นมันลมๆเด้บ่าวลาวเห็นอย่ามันปลิวไปก็เลยเอามาไว้นี้แล้วก็เต็งไว้นี้
อยู่ไปแล้วก็ตัดคอเด็กน้อยยามมันลม
ว่าผัวข่อยว่าซั่นผัวข่อยนางร้อยมายืนอยู่นี่ดูมาลาวสิถ่ายรูปเอาในคันอยากได้ไฟโซลาร์เซลล์นะนี่มายืนอยู่นี่ นี่มายืนกับไฟโซลาร์เซลล์นี่ นี่ยืนอยู่นี่
ลูกค่อยได้เออจ้ะ
โอ้ยปัจจัยยืนถึงอ่ะเลี้ยวมา
ยืนไปชั่วโมงดอก เนาะบุญมี
อืม เพิ่นมีได้อยากได้อยู่บ่ไฟโซลาร์เซลล์
อยากได้อยู่บ่หรือว่าใส่ก็ได้แล้วว่าบ่
ฮะ เออเมาก็ได้อ้ายฮุบมาเล่นอยู่พี่อีกแหละอันนี้ก็ดีไผมากินเอ็มร้อยอะไรถิ่มยังใหญ่แถวนี้นะ
เอาก็ได้
นี่
หึ
กินเรียบร้อยไปถิ่มนะ
หัวคอ
ให้เก็บเด้อ เก็บในเด้อทีมสะทีมซ้ายอะไรเด้อ
ขวดเอ็มเอ็มร้อยเรือนะ
เอ็มร้อยบ่หรือเหล่า
ปันได้อยู่บ่นี่นะ
ยัง
ปันได้อยู่
มาอยู่
อืม
เออเบิ่งเบิ่งบาลาวสิเบิ่งก่อนปิดแนวใดอันนี้ ผลงานยาพอกึ่ง
พูดยกเครื่องหมอสบายดีป่ะลุงเออดีดีไอเดียไอ้กึ่ง
ฮะ เออเบิ่งขึ้นมาขอสิปิดน้องเบิ่ง
ไอเดียไอ้กึ่งอู้ยเหตุงานคนนี้ก็บ่ได้เนาะ
เด้บอลเพิ่นขับทางนี้เนาะ
อืม
แนวใด
เออ
หึเอาแนวใดเออพูดละพูดละ
ได้ได โอ้ย
พูดละพูดละเราสิเอามาในนี้นี่เนาะนี่เด้
เออ
เดี๋ยวฉันต้องแตก
นี่เด้
เราสิเอาแนวนี้บ่ได้เบิ่งเอาออกมือนะ
กันที่
เออแล้วก็สิดันลงในนี้
นี่ นี่ได้ก็อยู่เลยเด้อันเด้
เออ
จบ
น้ำมันบ่ดันเนาะ
ถึงบ่ได้แล้วหวันเดี๋ยวได้นี่แหละ
ไอเดียเพิ่นคักเนาะผัวเจ้านี่ครั้งทั้งมาทั้งเมียเลยบัดนี้อยู่ในเฮือนนี่เอาออกบ่ได้
อืม
อืม
ค่ะเป็นบาหมูกับบ่ตกดอก
กันลูกไว้อีกมาลง
กันกันลูก แล้วคือบ่เห็ดงามกว่านี้เนาะเพื่อนงามๆเห็ดขี้ได้แท้
บ่ได้ส่ำนี้
บ่
你看这地啊，
เฮ็ดได้ส่ำนี้
มันทำนี้
你别我嘛。
เห็นยังมาเด้ญาติกันเล่น
น้องอยากเล่นนำ
เอออยากเล่นน้ำเขา.
นี่ให้ผัวเจ้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนะนะเฮ็ดค้างอีกแน่นี่ตัวหนึ่งอย่ามันหักนี่เด้อนางลอย
จ้ะ
นี่นี่ว่าลาวบอกไว้เฮ็ดตัวนี้ นี่ เอาลักมาค้ำนี่นี่ก็เฮ็ดซอดเลยผู้เฮ็ดแบบนี้นะนี่นี่เฮ็ดค้างมันให้มันแข็งนี่ที่มันอ่อนนี่เห็นบ่
อืม
เฮ็ดตัวนี้ตัวหนึ่งไปพุ่นอย่ามันหักตกปึ้มลงนี่
ใครดอกมันมีคนใหญ่
นี่
ป๊าดโตขัวจิโล
ใช่
เต็มหม้ออะหยะเนี่ย
จะนอนของใด
ผ่อนอะไรนอนอยู่นี่
อ๋อเอานี่
เขียดก็จนตายแหกเลย
ตอนดึกนั่งไอ้เป็นนั่งดึกนั่งไว้นี่คือว่าก่อนผ่อนอะไรกันปลูกเพลงมันนี่เด้
ผูกแขนอยู่นี่
ดูปลูกแขนอยู่นี่ปลูกให้
อ๋อ พอมีอะไรกันผูกแขนกันอยู่นี้
เตะตะมิด เตะตะมิดกี่พอ
บ่ได้ผูกอยู่กับหุ่นไม้คือจะเว่าได้
เตะเตะตะมิดกี่ผ่อนผ่อนอะไรอื่นพอมาพี่น้องร้อยเจ้า <laughs> สิเฮ็ดหยังข้อยบอกบ่ผัวเจ้าถ้าแม่ผัวเจ้าให้นอนพูดในนั้นห้องตอนนั้น เจ้าในห้องนอนตัวนี้ก็คอยอันนั้นแบบนั้น
ผู้แขนอยู่นี้
โดย
เข้าไปดู
นี่ปลูกแขนอยู่นี่
เออ
นี่ปลูกแขนหั่น
เออ
ผ่อนเมื่อไหร่ได้นอนอยู่หั่น
นอนอยู่บนพัวเจ้า
แม่อึงดึงหั่นนอนแบบนี้
อืมนอนผู้ดึง
คอยเห็น เห็นแบบนี้
เออ
เจ้าได้สนอนอยู่ไสตอนน่ะ
คอยแบบ
เดี๋ยวนอนอยู่นี่
คอยนี่เป็น
ผัวเจ้าน่ะนอนอยู่ห้องนี้แม่นบอก
เออ
แม่นเตตำเบ็ดน่ะหน้า
แต่ทบิด
เตตำเบ็ดน่ะ
มาเดิกมาได้บะเนี่ย
ตอนดึกมาไกผัวคอยอยู่นี่
อ้าวผัว
ผ่อนเวลาผ่อนเวลาอยู่นี่ผ่อนเวลาเฮ้ยเฮ็ดหยังอยู่นี่เมาเลย ไปเฮ็ดตัวเทียบตัวใดเฮ้ย
อืม
ว่าตุ่มตะเนี่ย
เออเดิกมาแล้วผัวเจ้ามานอนพี่
ไม่
เอื้อยเจ้าก็นอนอยู่นี่
โดย
โอ้ย แบบเมาบ่
เมาเด้
เมาเลยลงอืม
คอย มันเมาเลยคอยเบิ่งหน้าตาชิดๆเบิ่งแต่ผ่อนเวลาหั่น
เอาเอาน้องมาเอาน้องมา เอาน้องเข้ามาในทีเพิ่น
ไป
พวกเรา
ผัวเจ้าหน้าเบิ่งแต่เอื้อยเจ้า
แม่นมันว่าเขาอยากได้สอง
เออว่าไว้นี่เลย
ว่าแบบนี้เขาว่าเจ้าอยากสิซื้อบ่เจ้าสิเอาบ่จ้ะบ่ข้อยอยากสิซื้อเจ้าให้ข้อยบ่จ้ะ
ก็สิไหม้เจ้าหาก็สิกินงัวกินควายอยู่นะว่าสิ
ฮะ ผ่อนเวลาว่าโอ้ยังผิดดีดคอนี่ข้อยอยากกินงัวได้อย่าไปไปให้ใช่จ้ะงัวหั่น
เออ เออก็สิไหม้กินงัวกินควายเจ้าหาว่าสิ
ได้บ่ บ่ได้แล้ว เอาน้ำอายน้ำหนอกพูดลุงคอยว่าโอ้เจ้าอยากได้เมียสามบ่เออ อยากได้สามแล้ว ลุงคอยว่า
อืม
<laughs> ลุงคอยยอกเด้ ตอนนั้นเด้
อืม
เห็นพลอะไรอยู่นี่เด้ยอกกันไปเอ้า บ่ค่อยว่า
บ่แม่นผัวเจ้าฮากแต่เสื้อบ่น่ะคือขาวหุ่งอยู่ในเสื้อผัวเจ้าน่ะบ่นางลอย
ใช่
แม่นบ่
โอ้ยบ่ฮู้ได้ตอนนั้นได้
อันเด้น่ะ
โอ้ยเสือนั่น
พี่เนาะ ฮะ
สูพี
เสือน่ะดีเสือ
โอ้ย
อุ้ยปันเจ้าบ่เห็น
มันฮ้อนมันฮ้อน
เอามาแล้วก็เอามานำ
แม่นใช่บ่
เอ้ย
เออบ่ได้มีผู้ใส่บ่เสื้อตัวนี้น่ะ
เฮ้ยปันเจ้าบ่เห็นไปถ่ายมื้อนั้นนี่น่ะเสือลายตัวเจ้ากระถ่วงนี่
อืมนึกว่าเสื้อผัวนางลอย
นุ่ง
เสื้อแต่ปู่แต่ย่า
เออ
อ่าเสื้อผีว่าซั่น
เสือ
<coughs>
เขาเจ้าบ่เก็บ
บ่ได้เบิ่งว่าจะว่ามีเลขบ่จักอยู่นะฮะ
มันดีเห็นบ่
กำลังกำลังบ่
ก็เสียไว้นำกันกับมันบ่นั่นอยู่
อืม
ใจยังเหรอ
คอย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 อยากเอาซองเมีย
พอละเมื่อยนำ หืม
บ่ค่อยว่า
อยากได้เมียสอง
เออ
เจ้าบ่ว่าได้ได้บ่
ไปว่า
เจ้าบ่ให้บ่
หายที่ได้ได้คนเมาอะ
เออคนเมาคนเมาแล้วว่าไปเรื่อยๆบ่
บอกไปเลยคนเมา
เมาแล้วเว้าหลายเนาะ
นายเติม
บัดเวลาบ่เมาเด้
ไม่ได้เมาเนี่ยไม่ได้เมา
คือบ่ถามซะว่าจะจำได้บ่จะจื้อได้บ่จะเว้าหยังว่าสิตอนเจ้าเมา
พอเวลาไป ไปนอนจะหันนี่พอเพิ่งค่อยสินอนผู้หญิงนะผิดฮีตคอยนะ
อืม
มันคิดมันคิดบ่โอ้คอยผิดฮีตคอยได้ทั้งนั้นได้ผิดฮีตคอย
พี่ดี
อย่าไปเฮ็ดแบบนั้นได้
อืม
อืม
มันเว้าเองแน่นอนนะ
แสง แม่นบ่
เว่าก็ผิดฮีตเองยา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 
อืม
เจ้านี่แหละให้คอยนอน อยู่ใช่ฟ้าให้เจ้านอน
อืม
ผิดฮีตผิดทองได้อืมอย่ากินงัวประมาณงัวเฮ็ดอะไรจัง
เยอะน้องว่ามาแต่ไสมาให้เขา
คนมาแล้วว่าอุ๊ยคอยได้แฮงบ่มีผัวนี่ กันนั้นคอยผัวคอยได้บ่มีผัวเด้อคอยมาแล้วว่าคอยอยากได้เฮือนให้บ่าวลาวเด้อนางลอยคอยสิบู้เด้อฉะนั้นเด้อคอยว่า
อืม
อืม
คอยเจ้าอยากได้เฮือนคอยเจ้าก็ปากเองเจ้าเว้าเองคอยมันว่าอื้อยังได้เฮือนซำนี้แล้ว พอแล้วพอซำนี้เจ้าแล้วแก
ข้อยเราบ่ได้เข้าใจนำเว้าไป
ไผไผบ่เข้าใจ
เรื่องนี้แหละเฮ็ดให้ข่อยสับสนได้นางลอยเฮ็ดให้ข่อยของใจได้เลยข่อยอยากข่อยอยากถามผัวเจ้าอีกทีหนึ่งนี่
ฮะ ฮะ
บ่ได้
ถามก็ถาม
<coughs> เข้าใจบ่ได้สับสนบ่ได้เข้าใจมันก็เข้าใจหั้นแหละเว้าส่ำนี้แหละ
ถามโลด
เว้าส่ำนี้เว้าไปตุไปตะบ่แฮ่ง <coughs> เรื่องที่บ่เข้าใจก็รู้แหละ
เฮ็ดทำเฮ็ดผัวคอยเมา
อืม
เมาตอนนั้น
เมาอีหลีบ่หรือเฮ็ดกะตีเมา
เมาอีหลีคอยเบิ่งหน้าตาซึบซึบมันเฮ็ดแบบนี้
อืม อ๋อเมาอีหลีเนาะบ่ได้เฮ็ดเอาเนาะ
มันเบิ่งเปิดพรเวไลหั้นมันเบิ่งเฮ็ดซึบซึบอีก
เออ เมาแล้วเบิ่งเอื้อยเจ้า
แม่
แบบเล่เบิ่งเอื้อยเจ้าอยู่เนาะ
โดย
ว่าเออเสร็จกูเสร็จกูแท้ๆแบบนี้บ่จักเนาะ
เพิ่นเกหัดเกหัดส่งพู้นเออเพิ่นสอนพู้นอีหลีบอกมันเพ็งมันเพ็งบ่เห็น
อืม
บอกบักเต็งค่ะบักเต็งนี่ฮู้คือกัน
อืม
บักเต็งนี่เบิ่งคักสะหัวแล้วกูบ่มีเฮาเด้คนเฮา
บ่มีเฮาเก่าอยู่ตลอด
แต่สงสารพู้นแหล้วลูกลูกพู้นแหล้วสงสารนางลอยอยู่เพราะยังหลายบ่ได้ผัวก็ได้
ผัวคอยบ่ตอบเลยเจ้าเว้า เออถามผัวคอยอืมสิตอบบ่
บ่มาตอบ
มันบ่ตอบแล้วคนใหญ่แล้วมันขี้เดียด ยามเจ้าตอบ
เจ้าอย่าบอกเด้อเจ้าอย่าบอกผัวเจ้าเด้อเดี๋ยวว่าลาวสิถามเด้อ
เนาะ
จะพาว่าว
เจ้าเจ้าอย่าเว้าเด้อว่าบ่าวลาวรู้แล้วว่าสิบ่ต้องเว้า
คอยบ่เว้าเรื่องตอนนั้นข้อยบ่รู้ข้อย
เออ เซยอยู่ เดี๋ยวบ่าวลาวสิถามเอง
เจอแล้วก่อนจะบ่ต้องไปนั่นก่อน
มันเว้าใช่เขาว่าหั้นตอนนั้นข้อยอยากได้ซองเมียนอ้าวกับน้องส่ำกันหมดมันว่า
เดโดยอยากได้ซองบัดอยากได้เจ้ากับเอื้อยเจ้านะบ่
แบบนี้ แม่น
ฮะก็ได้ว่าอยากได้คนอื่นบัดอยากได้ทั้งเอื้อยทั้งน้องป๊าดโต
อยากได้แล้ว
ไอ้เกิ่ง
คนแม่ข้อยก็ตายพ่อข้อยก็ตายอยากได้แล้ว
โดย เพิ่นสิเพิ่นสิมีปัญญาเลี้ยงเขาเบิ่งเขาบ่อยากได้สองน่ะบ่
แบบนั้น บ่รู้จักข้อย
นี่ก็ลูกสองแล้วอันนั้นก็ลูกห้าสิมีปัญญาติ
บ่รู้ข้อย
หึ
ขนาดผู้เดียวยังบ่มีปัญญาขนาดนั้นเลยยังกินรสอยากๆคันบ่มีอัน
อืม
YouTube มาอันถ่ายมานั่นก็ยังอยู่เฮือนเซให้อดกินอดอยาก
แต่พอแล้วคันว่าเอื้อยจะมาอยู่นี่เพิ่นสิบ่อยู่เรือนว่าซั่นสิไปตลอดไปคุมื้อเลยย้านบ่กล้าสู้หน้าบ่จัก
แบบนั้นแหละมันเว้าเลยข้อยได้เอื้อยนางลอยมาอยู่นี่ข้อยนี่บ่เข้าเรือนข้อยอยากไปตลอดมันเว้านะ
บ่กล้าสู้หน้าแหล้ว
อยากไปตลอด
อยากง่ายบ่หรืออะไร
จัก
หรือว่าช่วงเมาแล้วอยากง่ายบ่
อืม <coughs> แต่ว่าเอื้อยก็บ่ได้ถือสาดอก คนเมาว่าซั่น
เอื้อยข้อยเอื้อยข้อยบ่ได้ถือสา
ก็คือ แม่นก็คือที่ว่า
ขนาดข้อยนี่คือกันบ่ได้ถือสาคนเมา
ก็คือที่ว่าไปนอนอยู่นำเอื้อยเจ้ามื้อนั่นแหละนอนอยู่ในเรือนนำเอื้อยเจ้าน่ะก็เมาคือกันว่าซะมื้อนั้นแต่ว่าสิแจ้งแล้วว่าป้าข้อยขึ้นนอนนำแหน่เด้ออิหยังประมาณนี้ แต่ก็นอนอยู่ทางขึ้นพี่ คือเอื้อยเจ้าก็นอนอยู่ทางซนนั่นแหละกับลูก
แจ้งโลดแจ้งก็แจ้งนะให้สิเป็นหยังลายหัวมัน
แจ้งบ่แจ้งมันก็บ่สมควร มันบ่ มันบ่ดี มันบ่เหมาะสม เข้าใจบ่
แบบนั้นแหละมันผิดของมันผิดดีดหั้น
แม่น
ผิดดีดผิดกอง
สิแจ้งหรือสิบ่แจ้งมันก็บ่ดี
อืม
คนอื่นเขาก็มองว่าบ่ดี
คน เชาเหยียบหัดอิหยังมันติเฮ้ยพรวลัยหั้นขึ้นตั้งอยู่พีโลดขึ้นหั้นเหยียบไปเหยียบมา
แม่น
ขึ้นหั้นคือข้อยเว้ากูเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เด้อเจ้า
อืม
อย่าย่างน่ะหมดข้าวเลยก็หมดมามามาข้อยสิไปเบิ่งเขาอยู่ไสอยู่ไสอยู่ซื่อเขานี่
ก็
หมดคักอีหลีว่ะเออคักอีหลีเอื้อยข้อยเว้า
ย่างไปฮอบทีบเลาะ
ย่างไปทั่วทิพย์ทั่วแดนมัน
ย่างไปทั่วทีป
มันติพ่อข้อยนอนอยู่หั้นโอ้มันติแม่ข้อยอยู่หั้น
อืม เตะ
ที่พ่อ
ย่างไปย่างมา
เออ เตะพ่อเตะแม่แบบ
ก็เขาก็เจ้าก็ถือแบบว่าเออฮีตเขาแบบว่าบ่ให้ขึ้นเนี่ย
ผิดฮีตเขา
เป็นเคยแล้วบ่ให้ย่างสูงให้ย่างต่ำๆย่างข้างใต้ตีน
อันนี้ สูงเลยเด้เต็มสูง
อันนี้ย่างเราท้ายอ่อนหัวเขา หัวมันนอน
แบบนั้นนะพ่อข้อยนอนคือกัน
แล้วบ่ได้
คือกันกับเจ้านี่แหละ เพิ่นก็บ่ให้ขึ้นไปสูงๆแบบนี้เนาะ
ข้อยเด้คือกันข้อยย้าน
อ่า แบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
ข้อยเด้บ่ได้คุ้น
บัดที่เพิ่นละหมดเมาแล้ว
ขนาดเรือนข้อยเด้บ่ได้คุ้น
แบบว่า
บ่สน
บ่สนมั่วไปเบิดหั้นนะประมาณนั้น คือที่นางร้อยเล่าให้ฟังนี่นะ ชีวิตนางลอยต่อนี้ จากนี้ต่อไปไม่รู้จะเจออะไรบ้าง
สิเป็นจั่งใดแหน่ยังบ่รู้
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามก็ให้น้องสู้ๆ
ถ้าเกิดหยังขึ้นถ้าเป็นหยังมากอะไอ้เกิ่งบ่ได้มีสิทธิ์ดอกในเฮือนนะ
สู้ๆแล้วก็มีสติ
แม่นบ่
แม่นผัวเจ้าบ่ได้มีสิทธิ์หยังเด้อ
เด้อนางร้อยบ่ได้มีสิทธิ์เด้อในเฮือนนะ
เด้อ เด้อ
ดินคือกันทั้งเฮือนทั้งดินมันเป็นชื่อของเจ้า
ทั้งเรือนทั้งดิน
เด้อ
ไอ้เกิ่งบ่มีสิทธิ์ถ้าเรามีอะไรหยังก็คือแบบ เจ้าสามารถไล่หนี้บ่ให้อยู่ได้
เด้อ
เจ้าก็อยู่กับลูกเจ้า
อืม
เจ้าต้องใส่ของบังคับนี่โลดคันเราอันมีใหม่
โดย
เออเพื่อนข่อยสิ
ข้อย แล้วไปลิ้นผู้สาวบ่บ่เวียงไปโว้
แล้วบอกผัวจะโลดว่าบ่าวลาวบอกว่าเจ้าบ่ได้มีสิทธิ์หยังว่าสิ
ไปลิ้นผู้สาว ตอนนั้น
อ่า
ออกมาพี่
เจ้าเป็นแค่คนอยู่อาศัยซื่อๆว่าสิ
คันเราสิเห็นเราเห็นยังผิดนะ
เป็นเออ เป็นพ่อของลูกเป็นผัวของข้อยเท่านั้นว่าสิ
มันเว้า มันเว้า มันเว้าวันเพ็งอื้อข้อยไปอยู่นำแม่ข้อยเจ้าอยู่พุ่นอีหลีโอ้ยเจ้าบ่อยู่ยาข้อยอยู่เองเจ้าอยากไปก็ไปโลด มันเพลงมันบ่ปะพอค่ะ มันหายจากไปนำพอค่ะมันบ่ปะอีก
อืม มันติดพอ
มันติดพอแล้ว
ติด
ขนาดพอไปเยืองกบเยืองเขียด ให้อยาก
มันก็อยากไปนำ
อยากไปนำแบบนั้น มันติดพอแล้ว
ไปทีเออสางสิเกี่ยวละเกี่ยวเด้อฝนสิมาอีกแล้วนี่
เออ
ลูกสุดท้าย ของฤดู
หนาว
สุดท้าย
ฤดูฝนเนาะเอาไว้ฤดูหนาวลูกสุดท้ายเข้าสู่ฤดู
เอาเครือกล้วยมาใช้น่ะคือบักใหญ่หนึ่ง
หนาว
บ่เอาอยู่หั่น
สงสารค่ะเด้
อืม
บุญมีก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นให้มันใหญ่พอแล้วลูก
เออ
ใหญ่
เจ้า ของเจ้าเอาขี้ดินก็มาเล่นกับน้องมันก็เหี้ยแหละ
ปัดแม่ปัดแม่เปือนแบบมัน
น้อยน้องและสิฮุบ
มันเปือน
น้องสิฮุบเข้าปากแล้วจักหน่อย
ไปแล้วก่อนไปแล้วหืม
โอ้ยปลาตัวเกือบ
เฮ้ย โปะ
ตายปล่อยไม่เนี่ย
ปลาตัววังใดนี่ ถือว่ายังบุญมีอยู่ เออ
ลุกลุกลุกกวดลุกกวดลุกกวดการคอยสิถึก
ก้านพลอยพี่น้องเอ้ยวิดลงข้างหัวนางบุญมี หมอเอื้อยก็กวดทั้งนั้นทั้งนี้บัดหลุดลงมาเลยอืมเกือบก็ซะแล้ว
ต่ำลง บัด
เออบัดอีก
มันหายลูก
บัด
อย่าเห็ดน้องอย่าเห็ดน้องให้น้องลิ้นกัน
เดี๋ยว
ให้ลิ้นน้องกัน
ผู้ที่น่าสงสารมันแม่นนางลอยกับลูกบาดนี่ ต้องมาเจออะไรแบบนี้
แม่นาลีบอกเอื้อยจะอยากมาอยู่พี่นะ
อะแม่นเลย
จะบอกเมื่อไหร่บอก
แม่ลี่คอยว่า
อืม
อยู่นำกันเอ้ยเอ้ยไปสิเบิ่งเขาผัวคอยคือผัวเขาแหละไปหมดมือหมดเว้น
เออ
เมียปะหัดเมียบ่ฮู้ฮักเมียซ้ำ
เรื่องของเรื่องนี่ น้องนี่ชวนเอื้อยมาอยู่นำ
แม่นบอก
เออ แบบนั้นคอยชวน
แบบว่าให้มาเบิ่งเพราะว่าผัวนี่บ่ค่อยอยู่เรือนแนวนี่หั้นนะ
ผัวคอยบ่เคยยืน
เออ
ผัวก็ไปเลยเลยคือมื้อนี้คือบ่ได้อยู่อยู่เฮือน
น่ะบัดเมื่อบัดเมื่อนะร้อยบ่คือว่าว่าเอื้อยเขายังมาอยู่พี่ได้
ไป
ร้อยลืมเลยเอ้ยเขายังมาอยู่พี่ยังมาคอยอยู่นี้ไอ้มือว่ามือนั้น
อยู่คุยคุยอยู่ดินใน
อะ
พัง
นี้แล้ว
อะ
พังพัง
เอ๊ะ
บ่าวลาวสิตามให้เว้าตรงๆเด้อบัดนี้
เด้อ
ร้อยบอกไปอย่าลืม
สรุป สรุปเจ้าน่ะส่วนเอื้อยจะมาอยู่นำหรือว่าเอื้อยเจ้าอยากมาขออยู่นำเจ้า แนวใด
บ่ข้อยชวนเอื้อยข้อยอยู่
เออ เจ้าส่วนเอื้อยจะมาอยู่นำ
แม่น
สาเหตุคือผัวเจ้าบ่ค่อยอยู่เรือนแหละมาอยู่เป็นหมู่เจ้า
โดย
เพื่อสิได้เห็นเวลาเจ้าอ่าอาการกำเริบเนาะ
โดย แม่น แม่น
เออ ให้เข้าใจแนวนั้นเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าพรวิไลน่ะเอออยากมาอยู่นำ
เอื้อยเอ้อก็
เอาบ่ได้คลิปตัวนั้นก็มาเว้าเว้าหยอกนางร้อยบ่เลยติ
อยากมาขออยู่ อืม
อะได้ได้
อันพรวิไลก็จักเกาะในใดอันนั้นก็ดึง
อะ เขาก็ถามไปได้เด้ว่านางน่ะว่าเว้าหยอกนางร้อยซื่อๆก็อยากมาอยู่พี่
เอออันนี้ให้ FC
ร้อยก็แบบร้อยลืม
อ่า แม่นๆให้ FC จำแล้วก็เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่าวลาวสิกลับไปทบทวนแล้วก็สิอ่าสิไปถามอ่าสาวพรวิไลเพิ่นอีกหั้นนะว่า
ได้ ผู้
สรุปแล้วนี่
ผู้ฟังยังงงเลย
แม่นสรุปแล้วนี่นางร้อยนี่ชวนเอื้อยมาอยู่นำบ่หรือว่าพรวิไลนี่เสนออยากมาอยู่นำน้องเองอยากมาขออยู่นำน้องเอง อันนี้ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเฮาสิไปถามพรวิไลเพราะว่าคลิปล่าสุดนี่บ่าวลาวนี่ถาม
ก็ ถามถามไปแล้ว
ถามไปแล้ว
นางบอกว่าหยอกนางร้อยซื้อ
เนาะ เออบัดนี้เว้าหยอกเขาว่า
เออ
ข้อยอยากได้ผู้หนึ่งให้อยู่นำข้อยนี้
อยากได้ผู้หนึ่ง
ผัวข้อยไป ย้านคนบ่มี แต่น้อยๆลูกข้อยน้อยใหญ่เด้นี่
คือบ่น้องชายซะมาอยู่นำ
ไผ
แดงนะเด้
น้องชายน่ะ
แดงนะเด้
โอ๊ยมันบ่อยู่บ่อยู่นะเหม่อ
แดงนะไดเบิ่งคือผู้ชายนั่น
ผู้ชายหั้น
น้องชายเจ้านะ
ชื่อแนวใดน้องชายผู้หนึ่ง
กระสือแดง
น้องบักกึกนั่น
เออ
กระสือแดง
มันชื่อหยังน้องบักกึกน่ะ
เสื้อ
สือแดง
ข้อยว่าแต่แต่น้อยๆ
บ่
ปฏิบอกแล้วเนาะ
แม่ข้อยเว้า
เอิ้นหยัง เอิ้นชื่อหยัง
อาเกตชื่อมัน
ชื่อเกด
แม่น
กึกแล้วก็เกด
อืม
โดย
พอเลยอันเฮาถามมันเฮาสัมผัสคือว่าสีแดง
หั้นแหละคันอามอน่ะมาอยู่นำได้นี่แบบ
โอเค
เออ ให้อ้ายเกิ่ง
ข้อยไปเอาน้องข้อยเด้อไปอยู่นำ
ให้อ้ายเกิ่งอัน
ก็ก็ว่าเอาผู้นั้นมาอยู่ดีกว่าเพราะว่า
ไปไสก็ไปบัดนี้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ไป
สำบายเด้อ
พอวิไลนี่ ลูกหลาย
อืม
พอเลยพอเลย
ลูกหลาย ลูกตั้งหาคนบ้านนี้ก็สิอันนั้นได้กันได้
แม่
คัน
ความอยู่ความกินก็สิบ่พอได
โอ้ย
โดย
มันแฮ่งหลายคนมันแฮ่งเพิ่มบาดนี้แฮ่งเปลือง
บ้านนี้ข้าว
เปลืองข้าว
ข้าวน้ำเจ้าเด้
อืม
ขนาดข้าวคอยข้าวคอยยังบ่ได้หมดข้อยกินข้อยบ่ได้กินได้สามเทื่อสี่เทื่อก็บ่ได้กินได้ลูกเพิ่นว่าหลายโอ้สี่เทื่อ
เออ
อ่า
สามเทื่อห้าเทื่อไปกินข้าวโอ้ยข้อยอยากข้าวกินน่ะข้าวมีแต่ข้าว
อ่า
ข้าวกระสอบหนึ่งนี่ฮ้วยสิได้บ่อันอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ยกะหมดโอ้ย
โอ้ย อยู่อยู่บ้านบ้านนี่แหละ
บ่ไหว บ่ไหว
คันมาอยู่กันแบบนั้น
คันคันเอาน้องชายมาผู้เดียวมันก็สิบ่เปลือง
แม่
ก็สิได้เบิ่งกันเด้
ระวังน้องเด้อตกปล่องเด้อ
ข้อย
โอเคพี่น้องเอ้ยจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละ
ไปเอาอยู่บ่มี รถสิไป
อยากไปเอาไผเว้าแล้วแว่นำ
เพิ่นสิไปเด้ เอาอีหลีบ่มีคน
สิไปเอาระดับบาทเลย
บ่มีคนเบิ่งเขา
อยากไปบ่เขาเกี่ยวเขาแล้วก็สิพาไป
เออเดี๋ยวบ่าวลาวสิพาไปดอก ให้เขาเข้ามาอยู่บ้านก่อน
โดย
ให้เข้ามาบ้านก่อน
โดย
เดี๋ยวสิไป เออ ไปคุยกันเลยว่าสิมาบ่อยู่น้ำนางร้อยแบบนี้
โดย
ไปอยู่เป็นหมู่นางร้อยบ่มีผู้อยู่นำสิ
อืม จะต้องถามผัวเจ้าก่อนเด้อว่าผัวเจ้าสิให้มาบ่
ไปสิเบิ่ง โอ้ยผู้ข้อยแฮ่งอยากได้แล้วแฮ่ง
แฮ่งอยากได้บ่
น้องเบิ่งนะ
เออแฮ่งอยากได้คนมาอยู่นำมาเบิ่ง
เออ
เราสิได้ไปตามภาษาของเราเนาะ
ไปตามภาษา
แล้วสิได้ไปเต็มที่บ่
เออเราสิได้ไปเต็มที่
มันว่าอื้อให้น้องนางลอยมืออย่างนี้ขออยากไปเต็มที่เลย
เออ
อ่านดิ
อืม
เออไปก็ไปเฮ้ยให้มันไปใครสิหวงเขาบ่ได้หวง
แหมบุญเพ็งยืนพังอยู่ได้ เดี๋ยวสิไปรายงานนั่นพ่อแล้วว่าซั่นพ่อกลับมานี่
พ่อ เออ
โอ้ยสิถามผัวคอยอยากได้บ่ให้อยู่นำคอยนี่
เอาน้องชายจะอะไรมาอยู่ข่อยนั่นดิตาพรวิไล
แม่
โอเคโอเค
ได้
ตามนั้นแหละนั่งน้อยสู้ๆ
อืม
อีหลีได้
เออให้เขาแล้วกับเขาเขาสิพาไปดอก
ให้ แล้วเกี่ยวข้าวก่อน
เอารถไปนั่งรถไป
เนาะ
คันคันสิได้ไปเนาะ
แม่น
ขนาดนางว่านางสิไปบ้านน้องเบนแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ยังบ่ได้ไปอยู่
ปานนี้ จนเอาไม้อัน ชี้ห่วงแล้ว
ชัว
อ้าวสบายดีนางร้อย
บ่เห็นบ่ยาเลยบ้านน้องเบน
โอเค โอเคขอสิเมื่อเลย
อ่ะสบายดีสาวไร่คน
โดยโดย
สาวไร่
นั่นดิแบบว่าสาวไล่บ่าวลาว
อืมอ่าเด้อเด้อเอาว่าไปลูกเออ
ไปเลยเลย
ถืออยู่แล้ว
ไปแล้วสบายดีพี่น้อง
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้เมื่อก่อนบัดนี้
ไปก็ได้นั่งร้อย
ชีวิตเขาก็ประมาณนี้เนาะ
มามา
บอกผัวจะอยู่เด้อ
อยู่เด้อ
ว่าบ่าวลาวมีเวียกว่าสิ เจ้าอย่าไปไสบ่าวลาวมีเวียกว่าคันว่า เออยามมื้อเช้าน่ะให้เราไปโลดแต่ว่า
บอยเราไปให้ตอนเที่ยง
เราไปยามมื้อเช้าแล้วตอนเที่ยงให้เรามา เด้อ
นี่เกี่ยวข้าวอีลูกนี่
ลุบใส่ เออ ตอนเที่ยงแล้วให้มาว่าสิ
บ่มากะยานะลงไปเอาลงไปถ่ายแล้วก็ได้